สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไทย FA คัพ แพร่ยูไนเต็ดนะครับ เสมอทางด้านทีมแบงคอก FC ไป 1-1 โปลิศเทโรเสมอศรีสะเกษยูไนเต็ดไป 1-1 บางกอกกล๊าส FC เอาชนะด้านลำพูนวอริเออร์ไป 1-0 พิษณุโลก FC เสมอทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป 1-1 สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเสมอกับทางด้าน SCG เมืองทองไป 0-0 การท่าเรือ FC เอาชนะด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 4-0 นครราชสีมา FC เอาชนะด้านสุพรรณบุรี FC ไป 5-1 และอุทัยธานีฟอเรสต์เสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลฟีฟ่า คลับ เวิลด์ คัพรอบรองชนะเลิศ อันอาลีนะครับพ่ายกับทางด้านเรอัลมาดริดไป 1-4 โดยทางด้านเรอัลมาดริดนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 42 จากวิซินุสจูเนียร์ หลังจากนั้นครับเป็นนาทีที่ 46 ครับทางด้านเรอัลมาดริดหนีห่างเป็น 2-0 ครับจากทางด้านของเฟเรดิโก บันเบเด หลังจากนั้นครับทางด้านของ อันอาลีครับมาได้ประตูตีไข่แตกไล่มาเป็น 2-1 ครับจากลูกที่จุดโทษของอาลีมาลูนาทีที่ 65 เกมทำท่าจะจบที่ 2-1 ครับแต่แล้วครับเรอัลมาดริดมาบวกเพิ่มอีก 2 ลูกรวดครับในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 92 จากทางด้านของโรดิกูกอย และนาทีที่ 98 ครับจากทางด้านของ เคมิโอ อาริบัสกัตโปจบเกมคู่นี้ครับ อันอาลีพ่ายกับทางด้านเรอัลมาดริดไป 1-4 มาดูในส่วนของเดเบลโบคาลรอบ 16 ทีมสุดท้าย เดินแบกครับเสมอใน 90 นาทีกับทางด้านดุยเซดอฟไป 1-1 โดยทางด้านดุยเซดอฟได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 33 จากทางด้านของดาวิดคอนัสกี้ และทางด้านเดินแบกมาตีเสมอครับในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 93 จากทางด้านของไทรันพลูมัน จบเกมคู่นี้ครับเสมอ 90 นาทีไป 1-1 ต้องต่อเวลาไปอีก 120 นาทีนะครับซึ่งทั้งสองทีมก็ยังเสมอกันอยู่ครับ 1-1 ต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษซึ่งเป็นทางด้านเดินแบกครับยิงได้แม่นกว่าเอาชนะไปได้ 5-3 โดยในนัดนี้ครับทางด้านเดินแบกนั้น โดนใบแดงไล่ออกครับในช่วงต่อเวลาพิเศษ 121 นาทีนะครับ จากทางด้านของฟอร์เรียนฟริกนะครับไปทำฟาวล์นะครับ มาดูอีกคู่หนึ่งครับเป็นโบคุมครับพ่ายกับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป 1-2 โดยทางด้านของดอร์ทมุนด์นั้นได้ประตูขึ้นนำครับนาทีที่ 46 จากทางด้านของเอ็มเล่จัน หลังจากนั้นครับ ทางด้านของโบคุมมาตีเสมอครับ จากลูกที่จุดโทษของคิวินชูสเกอร์นาทีที่ 64 เกมทำท่าจะจบลงที่ 1-1 ครับ แต่แล้วครับทางด้านดอร์ทมุนด์มาได้ประตูชัยชนะครับนาทีที่ 70 จากมาโกรอย จบเกมคู่นี้ครับโบคุมพ่ายกับทางด้านดอร์ทมุนด์ไป 1-2 มาดูในส่วนของผลฟุตบอล เอฟเอ คัพของอังกฤษรอบที่ 4 ซันเดอร์แลนด์ครับพ่ายกับทางด้านฟูลแลมไป 2-3 โดยทางด้านของฟูลแลมนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 8 จากแฮร์รี่วิลสัน หลังจากนั้นครับฟูลแลมหนีห่างเป็น 2-0 ครับ นาทีที่ 59 จากอังเดอัสเปเรล่า หลังจากนั้นครับทางด้านของซันเดอร์แลนด์มาได้ประตูตีไข่แตกไล่มาเป็น 1-2 ครับจากแจ็คคาร์กนาทีที่ 77 เกมทำท่าจะจบลงที่ 2-1 ครับ แต่แล้วครับนาทีที่ 82 ครับฟูลแลมหนีห่างเป็น 3-1 ครับจากทางด้านของเลเวงกุซาวานาทีที่ 82 เกมทำท่าจะจบที่ 3-1 ครับ แต่แล้วครับช่วงนาทีที่ 90 ครับเป็นทางด้านซันเดอร์แลนด์ไล่มาเป็น 2-3 ครับ <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ จากทางด้านของ แจ็คสันฟิโคแบนเนตวิเกนนะครับนาทีที่ 90 จบเกมคู่นี้ครับซันเดอร์แลนด์เอาชนะด้านฟูลแลมไป 2-3 ขอประทานอภัยนะครับเป็นซันเดอร์แลนด์นะครับพ่ายกับทางด้านฟูลแลมไป 2-3 มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เคเอ็นวีบี คัพของฮอลแลนด์ PSV ไอโอเฟนเอาชนะด้านเอมเมนไป 3-1 สปาเคนเบิร์กนะครับเสมอกันด้านของแคทเวกไป 1-1 และเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเสมอ NAC ไนมาเกนไป 2-2 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอลีดยูไนเต็ดไป 2-2 โดยทางด้านลีดยูไนเต็ดนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีแรกครับจากทางด้านของวินเฟรดยอนโต หลังจากนั้นครับเป็นนาทีที่ 48 ครับลีดหนีห่างเป็น 2-0 ครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของราฟาเอลวาราน เกมทำท่าจะเข้าทางลีดครับแต่แล้วแมนยูไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับนาทีที่ 62 จากมาคัสแรดฟอร์ด ตอนนี้ครับโมเมนตัมไปที่แมนยูครับแล้วแมนยูมาตีเสมอครับนาทีที่ 70 จากจาดานชานโช จบเกมคู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอลีดยูไนเต็ดไป 2-2 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกุยเดฟองหรือเฟรนช์ครับ ตูลูสครับเอาชนะด้านแรงไป 3-1 ปารีส FC นะครับเสมอทางด้านอันซี่ไป 1-1 อองเช่เสมอน้องไป 1-1 วีซอนนะครับพ่ายกับทางด้านเกอร์นอฟไป 0-1 โอแซพ่ายกับทางด้านโรเดลอเวลอนไป 2-3 โอลิมปิกลียงเสมอลิวไป 2-2 และโอลิมปิกมักเซนะครับเอาชนะด้านปารีสแซงแชงแมงไป 2-1 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ